ครับ <coughs> ผม Koleew Channels นะครับ ผมได้เป็นเจ้าภาพ สร้าง รอยพระพุทธบาทนะครับ ที่พระธาตุจำม่วง วันนี้ผมจะพา ท่านทั้งหลายที่เป็น <coughs> ผู้ติดตามนะครับ หรือจะขึ้นมาท่องเที่ยวนะครับ รอยพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยที่จังหวัดพะเยาใหญ่ที่สุดนะครับ ที่นี่นะครับ วัดพระธาตุจำม่วงนะครับ อยู่บนดอยสูงมาก เดี๋ยวผมจะพารีวิวดู อ่า รอยพระพุทธบาทรอบๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะพาดูวิวกับพระธาตุนะครับ แล้วก็ดูการสร้างเจ้าแม่กวนอิมของ ขันธพระอาจารย์นะครับ ที่นี่ อ่ารอยพระพุทธบาทที่ เนรมิตท่านพระอาจารย์เนรมิต ไม่กี่เดือนก็เสร็จนะครับ ก็คือ เสร็จแต่เหลือยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังเนี่ยเหลือหลังคาต้องมีพื้นปูนมีกระเบื้อง ท่านใดได้ชม อยู่ณขณะนี้นะครับ ติดตามผมนะครับ อ่าผมฝากใครจะมาร่วมทำบุญสร้างก็ยินดีนะครับ แล้วแต่มีจิตศรัทธานะครับ อ่าใครอยากจะทำบุญก็มาทำที่วัดนี่เลยนะครับ ถ้ามาพะเยานะครับ ผมแนะนำว่าถ้าท่านมาเที่ยวกวานพะเยาเสร็จแล้ว ท่านจะไปแวะเที่ยววัดอนาลโยที่ผมกำลังสร้างสกายวอล์กอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วที่ที่สามเนี่ยก็คือ วัดพระธาตุจำม่วงเนี่ยเป็นวัดที่อยู่บนดอยสูงนะครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยเหมือนกันกับที่วัดอนาลโยก็จะมองเห็นกวานพะเยา ก็จะมีหลักๆก็คือไปเที่ยวกวานวัดกลางน้ำนะครับ ถ้ามาพะเยานะเชิญทุกท่านนะครับ ที่อยากมาเที่ยวเหนือนะครับ จะมีวัดกลางน้ำเสร็จแล้วก็มาตรงที่มีรูปพญานาคริมกวานเสร็จแล้วก็ไปวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาก็คือวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ เสร็จแล้วถ้าท่านจะแวะไปที่วัดอนาลโยก่อนขึ้นไปที่บน ดอยบุษราคัมนะครับ วัดอนาลโยที่กำลังสร้างสกายวอล์กตัวนี้นะครับ ท่านก็จะไปชมวิวตรงนั้น เสร็จแล้ว อิ่มหนำสำราญตรงนั้นเสร็จแล้วท่านเซลฟี่เสร็จแล้ว ท่านก็จะมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับ สี่รอยนะครับ ที่วัดพระธาตุจำม่วงนะครับ ท่านขึ้นมาที่นี่ก็สูงชันมองเห็นทิวทัศน์มองถึงจังหวัดพะเยาแล้วครับ มองเห็น หนองเล็งทรายมองเห็นทิวทัศน์หมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างเพราะที่นี่ก็สูงเหมือนกันครับ อ่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาพะเยาแล้วไม่มีรอยพระบาทองค์ใหญ่นะส่วนที่วัดพระเจ้าตนหลวงนะเป็นพระพุทธบาทจำลองอยู่ในตู้อ่า อ่าไม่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 กว้างมากครับ ประมาณสักเม็ด คูณเม็ด หรือเม็ดคูณเม็ดห้าสิบประมาณนั้นนะครับ เป็นพระพุทธบาทจำลองนะครับ เหมือนกัน แต่ที่เนี้ยองค์ อ่ารอยพระองค์ท่านน่ะ มีสี่รอยเนี่ยใหญ่มากครับ แกะหินสลักสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูในใน รอยของรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ผมฝาก ทุกท่านนะครับ ที่ดู ช่อง YouTube ผมอยู่หรือดู TikTok ผมอยู่นะครับ อยากมาเที่ยวพะเยาขึ้นเหนือ จะไปเชียงรายแม่สายนะครับ ไปเชียงแสน ขอให้ท่านลองแวะมาชมรอยพระพุทธบาท ถ้ามาถ้าไม่ได้แวะตัวเมืองนะครับ ท่านมาแวะที่เนี้ย อาจจะมี ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เนี้ยคือวัดเนี้ย เพิ่ง จะมีโครงการสร้างพระองค์ใหญ่นะครับ แต่ยังงบประมาณก็ยังรอผู้มีจิตศรัทธานะครับ แล้วแต่อย่างรอยพระพุทธบาทเนี่ยใครอยากจะมาทำบุญก็ทำได้นะครับ เพราะว่าผมยังสร้างไม่เสร็จนะผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะมาเที่ยวมาแวะทำบุญนะครับ ทำบุญก็ได้บุญนะครับ ท่านมาเที่ยวพะเยาให้นึกถึงว่าหนึ่งก็คือท่านไปไหว้วัดกลางน้ำนะเสร็จแล้วท่านมาดูกวานอ่าตรงพญานาคที่ก็ถ่ายรูปเซลฟี่หน้าพ่อขุนนะครับแล้วท่านก็ไปวัดพระเจ้าตนหลวง อ่ะแล้วท่านก็จะไปที่เที่ยวหลักก็จะมีวัดอนาลโย แล้วก็มาพระธาตุจะม่วง หรือว่าท่านจะไปม่อนพญานาคนะครับ มันก็มีอยู่อ่าแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวหลัก ๆ ก็มีอยู่เนี่ยอย่างม่อนพญานาคตอนนี้ คนไปเที่ยวเยอะครับ ไปทางอ่า จุนอ่าไปทางอ่า ภูกำยาวครับ เส้นทางจะไปป่าแดดนะฮะนั้นม่อนพญานาคนะครับ แต่โดยตัวผมเองยังไม่ได้ไปนะครับ ผม Koleew Channels จะพาเดินดูรอบๆองค์รอย พระพุทธบาทสี่รอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝาก ท่านที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ อ่าให้ขึ้นมาลองขึ้นมาดูมาชมมาชมนะครับ มาทำบุญที่วัดที่เนี่ยแล้วแต่จิตศรัทธาครับ หรือว่ามาเที่ยวเฉยๆก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านนะครับ แต่วิวสวยมาเซลฟี่ถ่ายเดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูจุดชมวิวนะครับ สวยมากมองทิวทัศน์สวยมองได้ไกลนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวตามผมมาครับ ขอบคุณครับ เรา
โอเคนะ
ครับ เพราะว่าถ้าเรา